เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหามหาราชินีค่ะ เมื่อค่ำวันนี้ที่ลานอเนกประสงค์ศูนย์ราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มเงินพุ่มทองต่อหน้าพระฉายาลักษณ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนพ่อค้าประชาชนนักเรียนและนักศึกษาร่วมวางพานพุ่มเงินพุ่มทองและร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระชนมายุครบ 82 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคม 2557จากนั้นนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนและประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องทั่วบริเวณทั้งนี้ยังมีการจุดพลุชุดจำนวน 82 นัดเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินอย่างยิ่งใหญ่ก่อนการแสดงมหรสพเฉลิมพระเกียรติรำถวายพระพรของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดจันทบุรี ทั้งนี้การจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงพระวิริยะอุตสาหะปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขเรื่อยมา โดยพระสงฆ์นิกรชาวจันทบุรีได้ร่วมส่งใจเป็นหนึ่งเดียวขอให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานสถิตเป็นมิ่งขวัญในดวงใจประชาราษฎร์ตลอดกาลและประชาชนจะร่วมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล